นี่เกาะเหลาตรงนะครับก็
ผมจะพูดนะครับ ทองแดงรั่ว
จะมีเครื่องถ้วยชามโบราณนะครับ
เชิญครับเดี๋ยวเรือ
นี่
สัมภาระ
เป็นพวกเศษไหโบราณ
เอาไว้ในเรือก็ได้
อุ้ย
นี่เอาไว้ฝั่งนี้
ถ้า
เชิญครับ
เศษอะไรด้วยนะครับ
น้ำที่ไม่กินเทไว้ดีว่า
ก็มีน่าจะมีทั้ง
นออาจารย์นอ
แบบเคลือบแล้วก็แบบไม่ได้เคลือบนะฮะ
อะไรเลยเป็นเด็กเดี๋ยว
นี่เป็นเศษไห พวกนี้จะเป็นของใช้นะครับ ส่วน นี่ครับมีลาย น่าจะเป็นของจีนนะครับอันนี้ นี่ฮะน่าจะเป็นของจีน
ผมว่าเนี่ยวันนี้ผมจะไปเอาที่นู่นต่อแต่ว่าผม
นี่ครับมี
ที่เป็นด้า
เจอ
ผมจะเพื่อที่ที่
นะครับเยอะมากครับ
ต้องน้ำเอาเรือออกกันนะ
จะมีสองแบบนะครับแบบเคลือบ
น้ำ
แล้วก็แบบที่ยังไม่เคลือบนะฮะ
นะครับไปครับไปกันครับไปกันครับเดี๋ยวผมเอาน้ำก่อน
เยอะมากครับตรงนี้น่าจะเป็น ชุมทางพักนะครับของการค้าข้าม คาบสมุทรนะฮะ
น้ำน้ำตายตายตายห้า เดี๋ยวเราไปเอาไปเขาเดี๋ยวเรือว่าน้ำไปหาเพีย
เกาะเหลาตรงใช่ไหมครับ อืม
ระวังกระเบื้องด้วยนะครับระวังหอยตัวเล็กๆนะครับเขาคมมาก นะครับที่เกาะอยู่ที่ตามรากไม้นะครับเขาคมกว่ามีดอีกนะครับ ต้นนี้นะครับห้ามปิดใบนะครับยางของเขาสามารถทำให้ตาเราบอดได้
อืม
และใส่ในน้ำทำให้ท้องร่วงถึงกับความตายได้นะครับไม่เชื่อลองได้เลยนะครับ ต้นบ้านผมเรียกว่าต้น ลูกตา ครับผม
นี่ครับเจออีก
เขาจะมียางนะครับตอนผัดไปเขาจะเป็นสีแดงนะครับทั้งต้นเลย
ก็คงเป็น เขตชุมทางการค้าขายนะครับแต่โบราณ ตรงนี้อาจจะเป็นทำเลพักนะฮะ นี่บนเกาะครับ ตรงนี้มีซากอยู่รู้สึกเหมือนจะเป็นศาลเก่านะ อันนี้ศาลเก่าหรือเปล่าครับ อันนี้อะไร ใช่ไหมครับศาลเก่า เป็นศาลเจ้าเก่านะฮะ ก็เป็นที่ เคารพบูชาของคนเรือสมัยก่อน โอ้วิวตรงนี้สวยมากครับ ด้านนู้นเนี่ยก็คือ สัน มังกรเหลืองนะครับสันทรายมังกรเหลืองที่ ผมไปแวะมา ตรงนี้คือเกาะเหลาตรงอ๋อที่ต้น โกงกางครับ แล้วก็นี่ซาก ศาลเจ้าเก่านะครับมีป้ายภาษาจีนอยู่
นี่คือจำโบราณครับ
เบื้องเคลือบ
นี่ร้อยกว่าปีนะครับเป็นสองร้อยปีได้มั้ง
นะ โอ้แผ่น ใหญ่
เชือกอะน่าเชือก
ลายน่าสนใจครับ
โน่นนะครับ
นี่น่าจะเป็น วาดเป็นหัวมังกรหรือเปล่า
เรือ
เป็นแบบเป็นลายแบบง่ายๆนะฮะ ชามกระเบื้องเคลือบนะครับ วาดก่อนแล้วก็ไปเคลือบ
ไม่ไม่ผมผมผมเปรียบเทียบครับ เดี๋ยวไปดูด้วยชามกัน
เกาะเหลาตรงนะครับ
ลายจะบอกถึงประเทศนั้นๆนะครับ
นี่ต้นสนนะครับโดนน้ำสาบไปเยอะ
ดีใจมากเลยที่มาวันนี้
นี่อะไรครับถังไม้ ถังไม้โบราณ
ครับเนี่ยที่ผมพูดนะครับถังเก็บน้ำอ่ะพี่
อืม อืม
ถังเก็บน้ำโบราณเขาจะมีเบ้าเบ้าหมายถึง
อ่า
วางก่อนนะครับกะนะครับแล้วก็เอามาลงใช่ไหมพี่
ถังไม้โบราณนะครับ โดยมากก็จะเอาไอ้นี่ครับเอา เหล็กมารัดไว้
ไม่เธอจำได้ป่ะที่วัดปทุมอ่ะคือเยอะมาก
นี่ครับเป็นซากถังไม้โบราณจมทรายอยู่ นี่ ก็ให้มาดู อ๋อนี่ก็เป็นเหมือนกับตัวอย่างรวบรวมนะฮะ กระเบื้อง
ฮะ
ก็มีทั้ง
เป็นไหเหล้า
พวก
มันเป็นอะไรอ่ะมัน
ใส่ใส่เหล้าใส่น้ำได้ครับมันจะมีสองแบบ
นี่ เป็นชาม ชามกินเหล้า
อันนั้นปะอันนั้นปากไหแน่เลย
ที่เขากองไว้นะครับ มีหลายแบบหลายสไตล์
สบายนะครับจะกลับเมื่อไหร่บอกแล้วกันใกล้นิดเดียวผมอยู่แต่ตอนใกล้จะมืดยิ่งสวย
นี่ครับ ก็เป็นชามพังทิ้งไปนะครับ แล้วก็
ไปไม่ได้เขาวันนี้ก็
ร่องรอยของ
อันนี้เขายังไม่ยังไม่เลย
ชุมชน การค้าขายครับ
น้ำจะขึ้นแล้ว
พวกนี้เป็นพวกของใช้นะครับ แต่ว่าพวกนี้จะเป็นพวกบรรจุข้าวของ
เวลามันตกไป
นะครับ พวกนี้พวกอย่างหนาเนี่ย
วันนี้นะครับมาบ่ายโมง
ใส่พวกข้าวของวัสดุต่างๆ เพราะสมัยก่อนมันไม่มี
ประมาณนั้นครับ
พลาสติกเหล็กสังกะสี
ใช่
นี่ครับ ลักษณะหนาเนี่ยจะเป็น ใหญ่นะครับ แล้วก็ไว้ใส่ ข้าวของใส่น้ำใส่น้ำมันใส่อะไรพวกนี้
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองจะเริ่มใหม่ใหญ่ๆแล้วสิบสามสิบสี่สิบห้าจะกลับมาเหมือนเดิมแล้วก็เวียนก็ไปอีก
ตรงนี้ก็เป็นอีกด้านของเกาะเหลาตรงนะครับ ตรงนู้นมีกระชังปลานะ ตรงด้านนี้เป็นทรายค่อนข้างจะ ละเอียดกว่าตรงอื่นนะฮะ ลักษณะเศษถ้วยชามเหลือน้อยนะครับ จะมีไล่จากด้านนี้ไป อาจจะเป็นว่าตรงนี้ก็เป็นชุมชนมาตั้งแล้วก็อาจจะมีการ ผมว่ามีการก่อสร้างแบบที่พักแบบ อ่า แบบพวกเป็นไม้เป็นอะไรอย่างเงี้ยครับ มันเลยไม่เหลืออยู่ เหลือแต่ศาลเจ้าที่เป็น อิฐนะครับ ก่ออิฐก่อปูนทีเดียว แล้วพบกันใหม่ครับกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ F W L T H A I เก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันครับ จากเกาะเหลาตรง ที่ จังหวัดตรังครับผมอำเภอปะเหลียนครับ